สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องต้นเก๊กฮวยค่ะ ต้นเก๊กฮวยเป็นไม้ในตระกูลเบญจมาศนะคะ ดอกเขาจะก็คือดอกเบญจมาศที่เราคุ้นเคยนะคะ ในขนาดขนาดของดอกที่เปรียบเทียบกับนิ้ว เพียงแต่ดอกมีขนาดเล็กนะคะ แต่ตัวที่แยกเขาออกจากเบญจมาศก็คือกลิ่น ทุกคนคงคุ้นเคยกับกลิ่นของดอกเก๊กฮวยกันเป็นอย่างดีนะคะ ก็จะมีกลิ่นกลิ่นแบบเก๊กฮวยนั่นแหละค่ะ ทั้งกลิ่นดอกหรือใบเนี่ยก็จะมีกลิ่นแบบเก๊กฮวยที่เราคุ้นกันเลย ทีนี้เก๊กฮวยที่นิยมใช้เอามาเป็นเครื่องดื่มต้มหรือชงดื่มกับน้ำร้อนเนี่ยจะมีอยู่สองชนิดนะคะ ก็คือเก๊กฮวยดอกสีเหลือง ซึ่งเราจะคุ้นเคยกันดี กับอีกชนิดหนึ่งเป็นเก๊กฮวยดอกสีขาวค่ะ ต้นนี้หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นกันนัก ขอโทษนะคะ สีขาวอาจจะถ่ายยากหน่อยถ้าแสงไม่พอดีนะคะ นี่เป็นสองชนิดที่กินได้นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเก๊กฮวยป่า ดอกเก๊กฮวยเขาจะบานในหน้าหนาวค่ะ ขยายพันธุ์โดยการใช้เมล็ด รสของเก๊กฮวยนะคะ จะมีรสขมและหวาน การที่จะออกขมหรือไม่ขมเนี่ยอยู่ที่วิธีการต้มค่ะ เขาว่าไม่ให้คั้น ไม่ให้คั้นดอกนะคะ เวลาที่เราต้มอ่ะอย่าคั้นดอกเอาเพื่อเอาน้ำออกหรือว่าอย่าไปเคี่ยว คืออย่าไปกระทบกลีบดอกเขาไม่งั้นความขมจะออกมานะคะ แล้วก็การต้มก็จะต้องใช้เวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็ดูรายละเอียดได้ทั่วๆไปค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของลักษณะของต้นแล้วก็สรรพคุณกัน เก๊กฮวยเป็นพืชดั้งเดิมของประเทศจีนและญี่ปุ่นนะคะ ต่อมาก็ถึงได้มีแพร่หลายเข้ามาในบ้านเราแล้วก็ก็กัมพูชาลาวนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆ เด็กรุ่นเราก็คือรุ่น สามสิบสี่สิบ ปีมาแล้ว ห้าสิบ ปีมาแล้วคงจำกันได้นะคะว่าเราจะคุ้นเคยกับตู้แช่ที่จะมีแก้วของเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็ซื้อกินกันแก้วละหนึ่งบาท ซึ่งสมัยนี้คงไม่มีแบบนั้นแล้ว เอามาบรรจุขวดกันหมดแล้วนะคะ ดอกเก๊กฮวยมีสารพวกฟลาโวนอยด์ แล้วก็สารสำคัญที่มีประโยชน์อีกหลายตัวนะคะ ซึ่งกลิ่นของเก๊กฮวยหรือตัวน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะช่วยป้องกันโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ ช่วยขยายหลอดเลือดลดการเกิดสภาวะหัวใจล้มเหลวได้ สรรพคุณของเก๊กฮวยอ่ะอย่างที่เรารู้กันดีก็คือใช้แก้กระหายเพิ่มความสดชื่นนะคะ นอกจากนั้นยังช่วยขจัดกำจัดสารพิษออกจากร่างกายช่วยขับเหงื่อ สารสกัดจากดอกเก๊กฮวยมีคุณสมบัติช่วยรับยับยั้งเชื้อไวรัสเอดส์ได้ แล้วก็ช่วยดูดซับสารก่อมะเร็งและจุลินทรีย์ชนิดต่างๆ ขยายหลอดเลือดแดงใหญ่ที่ไปเลี้ยงหัวใจช่วยป้องกันการเกิดโรคหลอดเลือดต่างๆ ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ภาวะหัวใจล้มเหลว หรือภาวะไหลตาย หรือภาวะช็อกนะคะ เพราะฉะนั้นถือเป็นสรรพคุณสำคัญอย่างหนึ่งเลยของดอกเก๊กฮวย ช่วยป้องกันการเกิดโรคความดันสูง ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยบำรุงและรักษาสายตา อันนี้สรรพคุณในความเป็นสารสีเหลืองของดอกเก๊กฮวยก็จะเป็นแบบเดียวกับดอกดาวเรืองนะคะ คือสีเหลืองอ่ะก็จะมีสารไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มเบต้าแคโรทีนหรือว่าตัวไหนนะคะที่หรือเลซิติน หรือสารกลุ่มที่ให้สีเหลืองเนี่ยแหละค่ะจำไม่ได้ว่าเป็นกลุ่มไหน จะเป็นตัวช่วยเรื่องของบำรุงสายตานะคะ แต่ก็ข้อมูลจะสลับกันไปสลับกันมา แต่เราเชื่อว่าเชื่อว่านะคะ ถ้าอิงอ้างอิงจากความเป็นสีเหลืองที่มันเหมือนกับดอกดาวเรืองที่เขาเอามาใช้เป็นอาหารเสริมเพื่อบำรุงสายตา เพราะนั้นเก๊กฮวยเหลืองก็น่าจะมีสรรพคุณที่ไม่แตกต่างกันนะคะ ในขณะที่เก๊กฮวยขาว เก๊กฮวยหักขาวนี่ถ้าเราดูในรูปตามเน็ตเราจะเห็นว่าเกสรตรงกลางเขาจะค่อนข้างมีสีเหลือง
เราเกสรตรงกลางเหลืองจะไม่ชัดนัก ไม่แน่ใจว่าเพราะปล่อยให้บานหลายวันแล้วเกสรตรงกลางเริ่มร่วงหรือเปล่า หรือจะเป็นกับภูมิประเทศภูมิอากาศที่เราปลูกหรือเปล่า เพราะว่าต้นเก๊กฮวยนี้ชอบอากาศเย็นนะคะ ถึงเกิดได้ดีที่ประเทศจีนและญี่ปุ่น ซึ่งเขามีอากาศหนาวเย็น แล้วตอนนี้ก็ออกดอกก็คือออกดอกเฉพาะหน้าหนาวสรรพคุณของเก๊กฮวยมีอยู่มากค่ะ ถ้าเป็นดอกขาวนี่เราจะยึดตามสมุนไพรที่ให้สีขาวเลยนะคะ สมุนไพรที่ให้สีขาวส่วนใหญ่แล้วจะลดไขมันในเส้นเลือดได้ เพราะฉะนั้นการที่แก้ภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบ เราคิดว่าน่าจะใช้ได้ทั้งสองสีนะคะ เราก็อิงใช้ไปเลยทั้งสองสี อาจจะใช้สลับกันหรือใช้คู่กันไปเลยก็ได้ ต้มรวมกันไปเลยก็ได้นะคะ เขาจะแตกต่างกันที่ไหน คือนอกจากสีดอกแล้ว ใบจะมีความคล้ายคลึงกันมาก แต่ใบของ อันนี้เป็นใบของเก๊กฮวยดอกเหลืองนะคะ ปลายใบเขาจะออกไปทางค่อนข้างแหลม ขอบใบ จัก นะคะ ส่วนใบของเก๊กฮวยดอกขาว ต้องขอโทษที่ใบไม่ค่อยสวย อันนี้เป็นไม้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็บางช่วงเขาขาดน้ำ เก๊กฮวยดอกขาว ใบเขาจะค่อนข้างมนกว่าค่ะ ขนาดพอๆกันนะคะ อันนี้พอดีขาดน้ำไม่สมบูรณ์ ปลายใบจะมนกว่า นะคะ ซึ่งก็เป็นจุดสังเกต แต่เอาชัวร์ก็คือ จะมนกว่า เอาชัวร์ๆก็คือ รอออกดอกค่ะ อันนั้นแยกได้แน่นอน นะคะ การปลูกของที่ร้านยังเอาใส่ถุงไว้อยู่เลยค่ะ เพราะเผื่อจะได้ส่งลูกค้า แล้วเขาก็จะแทงรากบางส่วนลง รากฝอยบางส่วนลงดินเนาะ แล้วก็สามารถที่จะออกดอกได้เลย แล้วเราก็เก็บดอกไม่ต้องเอาไปตากแดดนะคะ อะไรก็แล้วแต่จะเป็นดอกไม้หรือจะเป็นใบไม้โดยเฉพาะดอกไม้ที่มีกลีบที่ค่อนข้างบางเบาอยู่แล้วเนี่ย อย่าเอาไปตากตากแดด เพราะจะทำให้สารสำคัญที่เป็นกลุ่มน้ำมันหอมระเหยเนี่ย สูญเสียไปทั้งหมด ให้เอาผึ่งในที่ร่มก็พอค่ะ เก็บแล้วก็ผึ่งในที่ร่ม เพราะว่าเมืองไทยเป็นเมืองร้อนอยู่แล้ว ห้องธรรมดาของเราเนี่ยแหละค่ะ อากาศก็ร้อนจัดพอๆกับห้องอบอยู่แล้ว แล้วก็เก็บเอาไว้ใช้ได้ทั้งปีนะคะ เป็นสมุนไพรที่สามารถที่จะเอาเป็นชาชง จิบเพลินๆแทนกาแฟได้นะคะ เป็นเบรกยามเที่ยงยามบ่ายได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะมีประโยชน์ มีสรรพคุณมากมายที่น่าสนใจทีเดียว นะคะ กินหนึ่งได้ถึงหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบำรุงเลือดป้องกันโรคหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโรคมะเร็ง ไปจนถึงช่วยเรื่องของสายตาด้วยนะคะ คือกินสมุนไพรมันต้องให้ได้ประโยชน์หลากหลาย เป็นองค์รวมแบบนี้นะคะ มันถึงจะคุ้ม ก็เก๊กฮวยก็เป็นสมุนไพร ถึงแม้จะไม่ใช่ของไทยแท้ แต่ว่า ชีวิตคนไทยก็คงคุ้นเคยกับเรื่องของดอกเก๊กฮวยมาเป็นอย่างดีนะคะ วรากรสมุนไพรก็ขอจบการนำเสนอเรื่องดอกเก๊กฮวยทั้งเก๊กฮวยดอกเหลืองและเก๊กฮวยดอกสีขาวแต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ